โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเป็นอยู่ในช่วง ตอบคอมเมนต์ด้วยคลิปแล้วกันนะครับผมมีคำถามหนึ่งนะครับถามเข้ามาว่า นี่ครับชัดไหมถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ตอบคำถามหน่อยครับจากตอนนั้นจนตอนนี้เป็นยังไงบ้างการใช้งานคลิปที่ถามมานะครับเป็นชุดน้ำนะครับคลิปแรกนะครับผมที่ผมได้ติดตั้งไปนะครับผม รูปมันไม่ชัดเดี๋ยวผมขึ้นรูปกับไอ้ข้อความนี้ให้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเราไปนั่งหน้าคอมกันดีกว่าจะได้พูดกันง่ายๆนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเรามานั่งหน้าคอมกันแล้วก็ตอบคำถามกันเนาะก็คือถามว่าใช้ดีไหมมันใช้ดีครับผมแต่ว่ามันมีบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนนะครับผมถ้าอยากอยู่ในระยะยาวนะอย่างแรกเลยนะครับก็คือ fitting ทำไมถึงต้องเปลี่ยน fitting อันนี้นะครับผมเป็น fitting ที่เขาให้มาตอนแรกเห็นปะ มันจะค่อนข้างอันนี้คือเป็น fitting ที่เขาให้มาตอนแรก step แรกที่ผมทำเลยคือเปลี่ยนจากตัวนี้ที่เป็น fitting เอาสายยางสวมเข้าไปแล้วก็เอาเข็มขัดมารัดโป๊ะใช่ไหมผมก็ได้เปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับผม นี่ fitting ตัวเนี้ยมันเป็น fitting สายยางเหมือนกันแต่ว่าเป็นเบอร์ที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดีขึ้นมันดียังไง นี่เห็นปะ คือมันเป็นเกลียวรัดเข้าไปอ่ะคือมันค่อนข้างโคตรแน่นอ่ะผมซื้อมาแรกๆผมเฮ้ยไอ้กูซื้อสายยางมาผิดเปล่าวะทำไมมันแน่นจังวะพอใส่สายยางเข้าไปเนี่ยปิดมันจะแน่นกว่าครับผม step แรกที่ผมเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นท่อแข็งเป็นท่อนิ่มเป็นท่อยางที่ใหญ่ขึ้นนะผมแล้วก็มาเปลี่ยนอีก step หนึ่งก็คือเป็นชุดท่อแข็งเนี่ยเห็นปะทุกวันนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับผมขนาดแท้งน้ำสร้างเองก็ยังแบบว่าใช้ได้ปกติไม่มีอะไรเสียหายครับผมบางคนแบบว่าโอ้ชุดน้ำ Lazada แม่งกากว่ะเฮียชุดน้ำ Shopee แม่งกากว่ะคือแม่งเดี๋ยวแม่งก็รั่วเดี๋ยวคอมมึงก็พังเดี๋ยวการ์ดจอมึงก็พังอย่างนั้นอย่างนี้คือถ้าคนมีความรู้อะมันก็ไม่พังหรอกจริงปะ เนี่ยผมขนาดผมปั๊มน้ำนอนไปเงี้ยแม่งก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเลยท่อน้ำดัดเองนู่นนี่นั่นก็ยังไม่มีปัญหาอะไรบางคนซื้อชุดน้ำปิดมาแม่งชุด 8,000 7,000 5,000 ก็รั่วปั๊มไม่ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างพังบ้างความร้อนแม่ง80 90แล้วก็คุยกันมาเย็นนักเย็นหนานี่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าแม่งชุดน้ำจาก Lazada Shopee เนี่ยในงบราคาแบบว่า 2,000 3,000 เนี่ยมันจะไปสู้ชุดน้ำปิดแบบราคา 5-6,000 ได้ไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องอุณหภูมิแล้วกันแล้วก็มีเรื่องอะไรที่ผมต้องอธิบายไหมเนาะอ๋อโอเคครับก็คือพวกปั๊มน้ำไอ้หม้อน้ำใช่ปะข้างบนนะผมก็เปลี่ยน เป็นตัวทองแดงครับก็เลยเย็นขึ้นอีกหน่อยหนึ่งใช่ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องอุณหภูมิกันเนี่ยว่าทุกวันเนี้ยมันยังเย็นอยู่ไหม มันยังใช้ดีอยู่หรือเปล่ามึงโม้หรือเปล่าผ่านมาครึ่งปีเนี่ยมันก็ต้องเสื่อมมันก็ต้องอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันว่าตัวเนี้ยมันยังใช้ดีอยู่ไหมป่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องอุณหภูมิกันเนาะว่ามันแบบว่าเย็นไหม ติดตั้งมาตั้งนานเนี่ยเย็นหรือเปล่ามึงโม้หรือเปล่าช่วงแรกๆมันดีแค่ช่วงแรกๆหรือเปล่านี่ครับผมนี่ผมทำการ burn CPU อยู่นะตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกันดีกว่า Full Load นะครับผมอยู่ประมาณ60นะครับผม Idle อยู่ประมาณ27ก็เหมือนเดิมก็เย็นอยู่นะก็เย็นกว่าชุดน้ำปิดของแบบบางคนที่แบบว่าดูถูกชุดน้ำจากแบบว่า SHOPEE อยู่นะครับผมนะนี่นะครับผมบางคนที่จะลังเลนะผมก็จะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับถ้าสมมติคุณซื้อเป็นเซตมาเอามาเปลี่ยน fitting นะครับผมเปลี่ยน fitting ให้หมดเลยนะครับผมก็ดีแล้วอันนั้นก็จะดีแล้วแต่ถ้าสมมติอยากจะเลือกซื้อเป็นชิ้นก็ได้ครับผมก็มีก็ถ้าให้แนะนำก็ท่อยางแข็งก็ได้ท่อยางแบบเบอร์ใหญ่อะไม่ใช่ท่อยางแข็งท่อยางเบอร์ใหญ่นะครับผมมันก็จะค่อนข้างดีนิดหนึ่งนะแค่นั้นนะครับผมก็อยู่ได้แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรแย่ครับผมไอ้พวกบล็อกน้ำอะไรเงี้ยเราสามารถมาเปลี่ยนทีหลังได้อันนี้ก็เป็นรายการที่ผมทำไว้ตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่27 ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาประมาณ 5-6 เดือนกว่าๆแล้วนะครับผมก็ถือว่ายังใช้ดีอยู่นะครับผมไม่มีการรั่วซึมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอุณหภูมิก็อยู่60ครับผมเย็นๆไปเลยถ้าเทียบกับสเปคของมันก็คือ Ryzen 7 นะครับผม 2700X นะโอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะอ๋อและอย่าลืมฝากเพจนะครับผมแบกคอมนะสำหรับประกอบคอมรับจัดสเปคนะครับผมทุกชนิดนะครับผมไม่เป็นทำงานพิมพ์งานปกตินะครับผมเล่น YouTube Facebook เฉยๆนะผมเล่นเกมระดับกลางระดับต่ำระดับสูงนะผมสามารถรับจัดสเปคได้ทุกแบบเลยนะครับผมยังไงก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับผมเพจแบกคอมนะครับผม by EKOCCHANNEL นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บๆ